พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระสัญญาสำเร็จแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ขอถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามีส่วนในการสนับสนุนพันธกิจโครงการนี้กันเข้ามาจนทำให้เราสามารถที่จะขับเคลื่อนพันธกิจนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสที่ผ่านไปนั้นจบลงด้วยความงดงามเรียบร้อยและเด็กๆมีความสุขในอาหารมื้อพิเศษนะครับอย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณสำหรับตุ๊กตาและก็การถวายทรัพย์ทุกรายการที่เข้าสู่พันธกิจของเราในช่วงนี้นะครับ ขอบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นของทุกทุกท่านสืบไปนะครับ และผมต้องขออนุญาตแจ้งให้กับคุณแม่วิลาวันจากประเทศเยอรมันนะครับที่ท่านได้แจ้งว่าท่านถวายทรัพย์เข้ามานะครับบัดนี้ผมไปเช็คที่ธนาคารแล้วนะครับวิธีการไม่ทราบแน่ชัดว่าท่านได้ถวายเงินเข้ามาในลักษณะอย่างไรนะครับเงินไม่ได้เข้าในบัญชีตามจำนวนที่ท่านแจ้งมานะครับอยากจะรบกวนให้คุณแม่วิลาวันนะครับได้กรุณาไปตรวจสอบที่ต้นสังกัดว่าท่านส่งมาโดยวิธีใดบ้างแล้วส่งมาทางธนาคารไหน ส่งมาระบบไหนแล้วก็ขอหมายเลขในการจัดส่งนั้นแจ้งโทรมาแจ้งกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อผมจะได้นำหมายเลขไปยืนยันให้กับทางธนาคารว่าคุณแม่ได้มีการโอนเงินเข้ามาจำนวนเท่านี้ตามหลักฐานหมายเลขต่างๆนะครับซึ่งที่คุณแม่บอกว่าโอนมาเป็นในชื่อของพันธกิจนี้แล้วนั้นนะครับก็ไม่สามารถเช็คได้จะต้องเช็คในหมายเลขว่าหมายเลขรหัสการโอนการส่งเงินระหว่างประเทศนั้นเป็นเลขอะไร ต้องเท่านั้นนะครับขอรบกวนคุณแม่วิลาวันได้โปรดตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับเกรงว่าเงินจะไปสาบสูญสูญหายอาจจะพลาดในการจัดส่งไปลงที่ไหนไม่ทราบนะครับขอแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้เรายังไม่ได้รับเงินถวายตามที่ท่านแจ้งจำนวนเข้ามานะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกในความผิดพลาดทั้งหมดด้วยนะครับเพราะว่าการสื่อสารการจัดโอนอะไรต่างๆนั้นก็จะต้องมีหลักฐานต้องมีการแจ้งหมายเลขต่างๆด้วยนะครับขอพระเจ้าเสริมกำลังคุณแม่วิลาวันที่จะไปดำเนินการในฝั่งของท่านว่าท่านได้ดำเนินการวิธีใดนะครับ คุณผู้ฟังครับบทเตรียมจิตใจจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันในวันนี้นะครับได้เขียนข้อคิดเอาไว้อย่างนี้ว่า เพราะว่าพระสัญญาต่างๆของพระเจ้าล้วนแต่เป็นจริงโดยพระเยซู เพราะเหตุนี้เราจึงพูดว่าอาเมนโดยพระองค์ซึ่งเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า จากพระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อ20นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันในวันนี้นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยครับอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่2เราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อ22ถึงข้อ35นะครับ พระธรรมลูกาบทที่2ข้อ22ถึงข้อ35มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การถวายพระกุมารเยซูในพระวิหาร เมื่อถึงเวลาทำพิธีชำระตัวตามธรรมบัญญัติของโมเสส บิดามารดาจึงนำพระกุมารไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่เขียนไว้แล้วในธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า บุตรชายหัวปีทุกคนจะต้องเป็นบุตรที่ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วพวกเขาก็ถวายเครื่องบูชาตามที่ตรัสสั่งไว้แล้วในธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือนกเขาคู่หนึ่งหรือนกพิราบหนุ่ม2ตัว มีชายคนหนึ่งในกรุงเยรูซาเล็มชื่อสิเมโอนเป็นคนชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้า ท่านคอยเวลาที่พวกอิสราเอลจะได้รับการปลอบโยนใจ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สถิตกับท่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสำแดงแก่ท่านว่าท่านจะไม่ตายจนกว่าจะได้เห็นพระคริสต์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อสิเมโอนเข้าไปในบริเวณพระวิหารโดยการทรงนำของพระวิญญาณ และขณะที่บิดามารดานำพระกุมารเยซูเข้าไปเพื่อจะทำต่อพระกุมารตามธรรมเนียมของธรรมบัญญัตินั้น สิเมโอนเข้าไปอุ้มพระกุมารและสรรเสริญพระเจ้าว่า ข้าแต่องค์เจ้านาย บัดนี้ขอทรงให้ทาสของพระองค์ไปเป็นสุขตามพระดำรัสของพระองค์ เพราะว่าตาของข้าพระองค์ได้เห็นความรอดของพระองค์แล้ว ซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ต่อหน้าชนชาติทั้งหลาย เป็นความสว่างที่ส่องแก่คนต่างชาติและเป็นศักดิ์ศรีของพวกอิสราเอลชนชาติของพระองค์ ส่วนบิดามารดาของพระกุมารนั้นก็ประหลาดใจนักเพราะถ้อยคำที่ท่านกล่าวถึงพระกุมาร แล้วสิเมโอนก็อวยพรเขาและกล่าวแก่นางมารีมารดาพระกุมารนั้นว่า นี่แน่ พระกุมารนี้ได้รับการเลือกสรรเพื่อเป็นเหตุให้หลายคนในพวกอิสราเอลล้มลงหรือลุกขึ้น และจะเป็นหมายสำคัญที่คนจะปฏิเสธเพื่อที่ว่าความคิดในใจของคนจำนวนมากจะปรากฏแจ้งถึงหัวใจของท่านเองก็จะถูกดาบแทงทะลุด้วย จบพระธรรมลูกาบทที่2ข้อ22ถึงข้อ35คุณผู้ฟังครับในฐานะเป็นชาวยิวที่เคร่งครัดและดำเนินตามทางของพระเจ้านั้น โยเซฟบิดาและนางมารีพระมารดาจึงปฏิบัติตามพระราชบัญญัติของโมเสสอย่างระมัดระวังเคร่งครัด ดังนั้นเมื่อพระเยซูมีอายุได้8 วันแล้ว พระองค์จึงทรงถูกให้เข้าสุนัตตามที่กำหนดไว้ตามธรรมเนียมของชาวยิว วันนั้นเองพระองค์ทรงถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่าเยซู ตามซึ่งทูตสวรรค์ได้กล่าวไว้ก่อนยังมิได้ปฏิสนธิในครรภ์ พระคัมภีร์มิได้กล่าวไว้ว่านางมารีหรือโยเซฟมีครอบครัวใกล้ชิดในเมืองรอบเบธเลเฮมหรือไม่ แต่จากสถานการณ์แล้วเราอาจจะสันนิษฐานได้ว่ามีญาติญาติมีวงวานครอบครัวของพวกเขาสืบเชื้อสายมาจากที่นั่น อาจจะเป็นไปได้ว่านางมารีได้รับความช่วยเหลืออยู่บ้างในการเลี้ยงดูพระบุตรที่เพิ่งเกิดของนาง อีกครั้งหนึ่งที่พวกเขาปฏิบัติตามคำสั่งในพระคัมภีร์อย่างเคร่งครัดอย่างระมัดระวังนั่นก็คือ เมื่อวันทำพิธีชำระตัวของนางมารีตามพระราชบัญญัติของโมเสสเสร็จลงแล้ว นั่นคือ33วัน สำหรับเด็กเพศชายตามที่มีกำหนดไว้ในพระธรรมเลวีนิตินะครับ ดังนั้นมารีและโยเซฟจึงพาพระองค์ไปยังพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม เพื่อถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่มีเขียนไว้ในพระธรรมอพยพ พวกเขาถวายพระองค์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จากนั้นก็ไถ่พระองค์คืนมาด้วยเครื่องถวายบูชาตามที่กำหนดไว้ ส่วนข้อความที่ยกมาในลูกาบทที่2ข้อ23นั้นได้มาจากพระธรรมอพยพบทที่13ข้อที่2ตามที่เลวีนิติได้กล่าวเอาไว้ นางมารีและโยเซฟได้ถวายนกเขาคู่หนึ่ง หรือไม่ก็นกพิราบหนุ่ม2ตัว แม้ว่าในพระคัมภีร์มิได้ระบุไว้ว่าเป็นนกคู่ไหน แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ได้ถวายตามที่พระธรรมเลวีนิติระบุเอาไว้นะครับ ตัวเลือกแรกนั่นก็คือเพื่อที่ผู้เป็นมารดาจะถวายลูกแกะตัวหนึ่งและนกเขาตัวหนึ่งหรือนกพิราบหนุ่มตัวหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับหากนางไม่สามารถหาลูกแกะมาได้ นางก็สามารถถวายนกเขาคู่หนึ่ง หรือไม่ก็นกพิราบหนุ่ม2ตัวก็ได้นางเลือกอันหลังซึ่งบ่งบอกถึงฐานะที่ยากจนของครอบครัวของพวกเขา และในขณะเดียวกันเราก็เห็นว่ามีชายชราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มชื่อว่าซิเมโอน ในพระคัมภีร์บรรยายว่าเขาเป็นคนชอบธรรม ซึ่งบ่งบอกว่าเขาเป็นคนชอบธรรมไม่เพียงแต่ในด้านอุปนิสัยของตนเท่านั้น แต่ยังเป็นในฐานะของเขาต่อพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยนะครับ เขาน่าจะไว้วางใจในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเขาแล้ว และนอกจากนี้ยังมีคำอธิบายเพิ่มเติมว่าเขาคอยเวลาซึ่งพวกอิสราเอลจะได้รับความบรรเทาทุกข์ วลีที่ว่าอิสราเอลจะได้รับความบรรเทาทุกข์นั้น เป็นสำนวนแบบยิวที่หมายถึงการเสด็จมาของพระเมสสิยา เราอาจจะกล่าวได้ว่า ซิเมโอนกำลังเฝ้ารอการปรากฏตัวของพระองค์ และนอกจากนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับท่านด้วยนะครับ นี่เป็น ข้อความที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมที่เทียบเท่ากับการประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์ใหม่ กล่าวโดยสรุปก็คือว่าซิเมโอนเป็นชายที่ดำเนินตามทางของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าทรงพอพระทัยในตัวเขามาก ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเปิดเผยแก่เขาโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเขาจะไม่ตายจนกว่าจะได้เห็นพระเมสสิยา ดังนั้นเมื่อนางมารีและโยเซฟได้พาพระกุมารเยซูผู้ทรงมีอายุได้เพียง1 เดือนกว่าๆเท่านั้นไปยังพระวิหารเพื่อทำการถวายการไถ่อย่างเป็นทางการตามที่เราได้อ่านไปในข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 24 นั้นนะครับ เพื่อจะกระทำแก่พระกุมารตามธรรมเนียมแห่งพระราชบัญญัติ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงเปิดเผยแก่ซิเมโอนว่าทารกน้อยผู้นี้คือพระคริสต์ ซิเมโอนจึงอุ้มพระเยซู และสรรเสริญพระเจ้า คำที่ว่าสรรเสริญพระเจ้าในที่นี้ แปลว่าคำอวยพรและแปลว่าสรรเสริญไปพร้อมกันนะครับ ซิเมโอนทำเช่นนั้นจริงๆเขาอธิษฐานและทูลขอพระเจ้าว่าบัดนี้เขาสามารถไปเป็นสุขตามดำรัสของพระองค์ เขาได้เห็นความรอดของพระเจ้าเองกับตาของเขาแล้ว ขณะที่เขาประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาก็บรรยายถึงพระเยซูผู้เป็นทารกว่าพระองค์ทรงเป็นความรอดของพระเจ้า ความสว่างส่องแสงแก่คนต่างชาติและเป็นสง่าราศีของพวกอิสราเอลชนชาติของพระองค์ แน่นอนครับทั้งหมดนี้พวกผู้เผยพระวจนะได้พยากรณ์เอาไว้แล้วว่าพระองค์ผู้จะเสด็จมาจะเป็นความสว่างให้แก่โลกนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่จะอธิบายเพิ่มเติมในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ให้เราได้เข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้เขียนได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า ยิ่งเราอดทนรอคอยการทำงานของพระเจ้าในชีวิตของเรามากเท่าใด ความชื่นชมยินดีก็จะยิ่งทวีมากขึ้นเท่านั้น เราได้เห็นความปิติยินดีอย่างยิ่งของเศคาริยา ที่พระสัญญาสำเร็จแล้ว ตอนนี้มาดูสิเมโอนบ้าง พระเจ้าบอกเขาว่าเขาจะได้เห็นพระเมสสิยาก่อนที่เขาจะตาย เขาต้องสงสัยอย่างแน่นอนนะครับแต่เขาไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆ เขาเปิดใจรับการกระตุ้นเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอเช่นเดียวกับนางมารี มารีและโยเซฟไปที่พระวิหารตามขนบธรรมเนียมของประเพณีชาวยิว ส่วนซิเมโอนไปที่นั่นเพราะเขาได้รับการกระตุ้นจากพระวิญญาณ การพบกันในครั้งนี้ของทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นด้วยดี และเมื่อได้เห็นพระเยซู ซิเมโอนก็ทราบว่านี่คือพระเมสสิยาและในทันใดนั้นเองเขาก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระสัญญาของพระองค์เป็นจริง เขาบอกว่าเขานอนตายตาหลับยังมีความสุขได้แล้ว คุณผู้ฟังครับหากชีวิตของเราเต็มไปด้วยการอธิษฐานและการศึกษาพระคัมภีร์ เราก็จะเข้าใกล้การกระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้โดยสัญชาตญาณโดยการทรงนำของพระวิญญาณมากขึ้น เราต้องตื่นตัวและอย่ากลัวที่จะบอกคนอื่นถึงสิ่งที่พระเจ้าบอกแก่เรา ซิเมโอนมีสิ่งที่ยากจะบอกให้มารีเข้าใจ แต่เขาก็ไม่รั้งรอ มารีจะได้รับกำลังจากพระเจ้าเพื่อแบกรับสิ่งที่รออยู่ในวันข้างหน้า ขอบคุณพระเจ้านะครับ มีอะไรที่ท่านได้ทูลขอพระเจ้าเป็นพิเศษในชีวิตของท่านหรือไม่ ให้ท่านใช้เวลาทูลถามพระองค์ว่าอยากจะให้ท่านมีส่วนในการทำอะไรบ้างเพื่อช่วยให้สิ่งนั้นปรากฏและเกิดผลขึ้นจริงที่จะเป็นพรสำหรับคนทั้งหลายและเป็นพรสำหรับตัวท่านเองด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
รักบอกได้คำเดียวเท่านั้น เพราะรักพระองค์มาบังเกิดเพื่อเรา เพราะรักพระองค์ที่ทำ ให้ฉันได้พบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเรานั้นเป็นคนที่ไม่น่าสนใจ จะมีใครไหม จะมีใครไหม จะยอมรับเราในส่วนไม่ดีเท่าไร จะมีใครไหม มีรักเหมือนพระองค์ รักบอกได้คำเดียวเท่านั้น เพราะรักพระองค์มาบังเกิดเพื่อเรา เพราะรักพระองค์ที่ทำให้ฉันได้พบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ เพราะพระองค์แสนดีทรงบังเกิดมาเพื่อเรา เปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ได้มีความหวัง เพราะความรักพระองค์บอกได้คำเดียวเท่านั้น คงไม่มีใคร มีรักเหมือนพระองค์ เพราะว่าเรานั้นเป็นคนที่ไม่น่าสนใจ จะมีใครไหม จะมีใครไหม จะยอมรับเราในส่วนไม่ดีเท่าไร จะมีใครไหม มีรักเหมือนพระองค์ เพราะพระองค์แสนดีทรงบังเกิดมาเพื่อเรา เปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ได้มีความหวัง เพราะความรักพระองค์บอกได้คำเดียวเท่านั้น คงไม่มีใคร มีรักเหมือนพระองค์ เพราะความรักพระองค์บอกได้คำเดียวเท่านั้น คงไม่มีใคร มีรักเหมือนพระองค์ คงไม่มีใคร เป็นของขวัญยิ่งใหญ่ เหมือนพระองค์